เจริญพร ก็ อาหารประเภทไข่ไข่เป็ดไข่ไก่นี่ มันเป็นอาหารยอดนิยมของคนไทยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ก็ดีที่ถามปัญหานี้ ระวังกันหน่อยก็จะดี คือไข่ที่มันมีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยในยุคปัจจุบันนี้ ค่อนข้างจะเป็นไข่สดๆคือไม่ได้เก็บทิ้งกันไว้นาน เพราะว่า มีการเลี้ยงไก่กันเป็นอาชีพ เลี้ยงเป็ดกันเป็นอาชีพไม่ใช่ไป ไปเก็บเอาไข่ ไก่ไข่เป็ดที่มัน ทิ้งทิ้งขว้างขว้างอยู่ในป่ามาเพราะไข่ไก่ป่าไข่เป็ดป่าอะไรทำนองนั้น ไข่เป็ดไข่ไก่ ที่มีอยู่ในท้องตลาดปัจจุบันนี้ส่วนมากแล้ว เป็นไข่เป็ดไข่ไก่ที่ ไม่มีเชื้อตัวผู้อยู่ด้วยเพราะว่าเขาแยกกันออกไปเลย เขาแยกพ่อพันธุ์ไก่พ่อพันธุ์เป็ดออกไปไม่เอามาเลี้ยงปนกัน เพราะฉะนั้นไข่ประเภทนี้ ถึงจะเอาไปฟักเอาไปทำอะไรยังไงเนี่ย มันไม่มีทางที่จะมีชีวิตไม่มีทางที่จะเป็นตัวขึ้นมาได้เลย ไข่ประเภทนี้ ทำยังไงยังไงก็ จะกินไปกี่ร้อยฟองกี่พันฟองกินไม่บาปหรอกแต่ระวังไฮคอเลสเตอรอลก็แล้วกัน ถ้ากินมากไปคอเลสเตอรอลสูงแล้วก็เอออันนั้น จะมีผลต่อสุขภาพ ก็ไปดูเรื่องนั้น ทีนี้ไข่ประเภทที่สองคือไข่ที่เขาก็ เอาไปผสมแล้วคือมีตัวผู้พ่อพันธุ์มาผสมด้วย ซึ่งถ้า ไข่ประเภทนี้ ถ้าเขายังไม่ได้นำไปไปฟัก ชีวิตก็ยังไม่เกิดอีกเหมือนกัน เพราะว่าชีวิตจะเกิดต่อเมื่อ เมื่อฟักแล้วมันเริ่มจะเป็นตัวขึ้นมา ที่ใช้คำว่าเป็นตัวเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ตอนไหน ลองไปสังเกตดูก็แล้วกันถ้าใคร เอ่อ ใครอยู่ บ้านอยู่ใกล้ๆโรงฟักไข่หรือว่ามีไก่พื้นเมืองไก่ชนไก่เป็ดเลอไก่แจ้อะไรข้างบ้านนะ เวลามันฟักไข่ใหม่ๆนะ สักวันสองวันเราก็เอาไข่เข้ามานะไปส่องไฟฉายดูก็ได้ เราจะพบว่ามันยังใสอยู่ไม่มีอะไร แต่พอเข้าไปประมาณสัก เข้าวันที่ห้าวันที่เจ็ดนะมันจะเริ่มมีจุดละ เป็นจุดอยู่แล้วก็มีสายเลือดด้วย <coughs> นั่นเป็นเรื่องมันจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตมันต้องใช้อากาศหายใจหรือว่ามันเริ่มจะมีปราณละมีลมหายใจ แล้วจากนั้นมันก็เริ่ม ก่อตัวโตขึ้นโตขึ้นจากเป็นจุดกลายเป็นก้อนจากเป็นก้อนก็กลายเป็นตัว จากเป็นตัวก็มีมีขนมีอะไรแต่อะไรเกิดขึ้นมาพอครบเดือนมันก็เจาะเปลือกไข่ ออกมาเป็นตัว ทีนี้ถ้าไข่นั้นน่ะ มันเริ่มเป็นจุด มันเริ่มเป็นจุดมีเส้นเลือดขึ้นมาแล้วนะแสดงว่ามันเริ่มมีชีวิตมันเริ่มมีปราณ ถ้าใครน่ะไปเอาไข่ที่มาถึงตรงนี้แล้วไปกินน่ะนั่นคือฆ่าสัตว์ละ ตรงนั้นน่ะมีบาป แต่ว่าไข่ที่ยังไม่ได้เอาไปฟักถึงแม้มันจะผสมกันแต่มันไม่ได้ฟัก มันไม่มีตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นถึงจะกินเข้าไป มันก็ ไม่มีบาปอะไร แต่ตรงนี้อย่าไปปนกันกับไข่จิ้งจกนะ ไข่จิ้งจกไข่ตุ๊กแกเนี่ยเจ้าพวกนี้มันไม่ต้องฟัก มันไข่ทิ้งเอาไว้หรืองูเนี่ยมันไข่ทิ้งเอาไว้แล้วมันก็เป็นตัวโดยไม่ต้องฟัก เพราะเราก็ เที่ยวไปหยิบไข่ไม่ต้องกินแล้วไปทำไข่เขามันแตกเข้าเดี๋ยวละคลานยั่วเยี่ยออกมาแล้วนั่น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 เดี๋ยวมันจะบาปเอา ก็ดูตรงนี้ให้ชัดๆก็แล้วกัน ไข่พวกไข่เป็ดไข่ไก่จำเป็นจะต้องเอาไปฟัก เมื่อก่อนจะฟักก็ต้องมีเชื้อซะก่อนแต่พอมีเชื้อเอาไปฟักแล้วมันถึงเป็นพอมันเป็นขึ้นมาเมื่อไหร่มีจุดเมื่อไหร่ตรงนั้นนะใครไปกินเข้ามันจึงจะเป็นการฆ่าสัตว์ แต่ถึงมันจะเป็นไข่ที่ที่ผสมแล้วเชื้อตัวผู้ผสมแล้วแต่ยังไม่มีการฟัก ชีวิตยังไม่ได้เริ่มต้น เพราะฉะนั้นถึงจะกินเข้าไปมันก็ยังไม่ได้บาปอะไร มองภาพตรงนี้ให้ชัดๆซะก่อนก่อนที่จะตัดสินอะไร เพราะว่าศีลข้อนี้เริ่มต้นด้วยปาณาติบาตคือฆ่าสัตว์ที่มีปราณ คือมีลมหายใจมันมีชีวิตขึ้นมา ถ้ายังไม่ได้เอามาฟักมันยังไม่มีชีวิตเอากินก็กินกันใครจะไปว่าอะไรใครนะมองภาพตรงนี้ให้ชัดเจนแล้วก็รู้จักหลีกรู้จักเลี่ยงเอาก็แล้วกัน ทีนี้ไข่ในท้องตลาดถึงแม้จะว่า สมมุติก็แล้วกัน มันเกิดจับพลัดจับผลูว่ามันผสมเชื้อมาด้วย แต่เราดูถ้าเป็นไข่ใหม่ๆเพราะไข่ใหม่เนี่ยมันยังมีนวลอยู่นะ ที่ที่ผิวไข่มันมีนวลนวลอยู่ แสดงถึงความใหม่ไอ้ใหม่ๆอย่างนั้นน่ะถึงยังไงจะจะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อผสม เอาเจ้าพวกนี้แสดงว่า ยังไงเสียก็ยังไม่ฟอร์มตัวเป็นก้อนเลือดยังไม่ฟอร์มตัวให้มีชีวิตจะกินก็กินกันไปไม่ว่า แต่ว่าเอ๊ะดูมันจะเก่าแล้วชักไม่แน่ใจก็อย่าไปยุ่งกับมันกันละกันไปหาไข่ใหม่ๆแค่นี้เราก็จบไม่ต้องไปเสี่ยงอะไรทั้งสิ้นนะนะ